สวัสดีครับผมนายพีเคจากนายพีเค Channel ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวขนมกินกัน เหนือต้องขอขอบคุณนะฮะที่ตามรับชมมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะวันนี้ เราอยู่ในรายการกินไปทั่วกับนายพีเค ซึ่งคุณภรรยาผมเขาไปซื้อของ เขาบอกว่าเป็นของชาวใต้นะอุดหนุนชาวใต้ เป็นสินค้าท้องถิ่นอาหารท้องถิ่นประมาณนั้นแล้วก็อยากให้ลองมารีวิวเพื่อที่แบบว่ามีใครสนใจเออแบบว่าอยากเห็นหน้าตามันประมาณไหนรสชาติประมาณไหนเราก็จะทำการกินโชว์นะ ประมาณนั้นซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ภรรยาผมเขาไปเอามาเป็นของยี่ห้อของ คนนี้อ่าประมาณนี้ซึ่งผมไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่ได้เงินสนับสนุนจากเขาเพียงแต่ว่า นะอย่างที่บอกเราทำช่องใหม่ของเราเราก็อยากจะทำอะไรที่มันหลากหลายรูปหลายรูปแบบบางทีภรรยาไปซื้อของมากินอย่างเงี้ยเราก็เอามารีวิวซะหน่อยหนึ่งอ่ะขนมอะไรไม่รู้แต่ภรรยาไม่ได้ให้คู่มือการกินมานะฮะเดี๋ยวต้องโทรถามภรรยาก่อนนะ ว่าไอ้ขนมนี่มันคืออะไรนะ อันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันเขาเรียกอะไรอ่ะ หู
นะ
ก้อย ไอไอขนมที่คุณให้มาไอที่มันเป็นแป้ง
จ้า
หนาๆใหญ่ๆเขาเรียกขนมอะไร
คอเป็ด
คอเป็ดอ่าแล้วที่เป็นกลมๆเหมือนโดนัทอ่ะ
ขนมเจาะหู
ขนมเจาะหู โอเคแล้วอันหนึ่งที่มันเป็นแผ่นๆสองชิ้นที่คุณมาทิ้งไว้ให้ผมเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนลูกจำไม่ได้แป๊บนึง
อ่าจำไม่ได้อืม อันนี้ ขนมคอเป็ดอ่า อันนี้ขนมเจาะหูอ่า ส่วนอันนี้ ยังไม่รู้ไปหาข้อมูลก่อนแป๊บ อันนี้เขาเรียกขนมดู ขนมดูดู กินไม่ได้ต้องดูอย่างเดียว
ขนมขนมแป้งอบ
เขาเรียกขนมแป้งอบโอเค อ่ะขอบคุณมากครับผมแค่นี้แหละ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยเราได้ข้อมูลจากคุณภรรยาแล้วว่าอันนี้เขาเรียกว่าขนมคอเป็ดอ่า อันนี้เขาเรียกขนม แป้งอบ อันนี้เขาเรียกขนมเจาะหู ส่วนในถุงอันนี้เรียกว่าขนมดูขนมดูขนมดูอ่าสุดท้ายก็เราจะมี ปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาสวรรค์อ่าปลาสวรรค์ อันนี้ก็คือปลาสวรรค์นะฮะมีส่วนผสมแบบหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์นะแบบเดียวกันขนมอันแรกที่เราจะมากินกันคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะขนมแป้งอบเพราะว่า ภรรยาเขาเหลือไว้ให้สองชิ้นเราก็จะลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมาเริ่มเลย ขนมแป้งอบ เฮ้ย อ้าวมีลูกเกด มีลูกเกดอยู่ตรงกลาง ผมเป็นคนไม่กินลูกเกด ผมไม่ชอบมันคือตอนเด็กๆแม่ให้กินแต่ลูกเกดคือแม่ชอบซื้อลูกเกดให้กิน ลูกเกดลูกลูกเกดแล้วก็ ลูกเกด กินจนเบื่อ อื มันมันค่อนข้างจะ แป้งมันไม่ได้นุ่ม มันค่อยๆละลายไปเรื่อยๆแป้งอะครับ อืม ไม่หวานมาก มันมีความเป็นเหมือนขนมโบราณจริงๆนะ ก็รสสัมผัสก็ เหมือนขนมโบราณเนี่ย ถ้าตอนเด็กๆเราเคยกินไอ้พวก ไอ้ที่มันเป็นแป้งเกลียวๆแล้วมีน้ำตาลขาวๆอ่ะอืม ไอเนี่ย feel ประมาณนั้นนะกลิ่นของเขา รสสัมผัสเขา feel ประมาณนั้นมันจะเหนียวเหนียวหน่อย หมายถึงว่า ตัวแป้งเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเหนียวเหนียวนิดนึงเหนียวไม่ได้หมายว่าเหนียวเหนียวหนึบๆนะหมายถึงว่ากัดเหนียวเหนียวอ่ะ กัด เข้าแบบอย่างเงี้ยอืม อือหือ โอเค ผ่านไปสำหรับขนม แป้งอบนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป เรานี้เรามากินขนมเจาะหู ขนมเจาะหู ของดีพื้นถิ่นภาคใต้นะฮะ ส่งไวนะค่อนข้างจะส่งไวภรรยาผมสั่งไปเมื่อวานก่อนเนี่ยเมื่อวานมั้ง วันก่อนวันวันซืนวันซืนเราก็ได้เมื่อวานนี้ นางก็อยากจะกินแหละแต่ว่านางก็อยากให้เราทำรีวิวก่อน เราก็เลยเออเอาทำรีวิวก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบรีวิวไงนี่รีวิวแต่เช้าเลยเพราะเดี๋ยวนางต้องเอาไปกินต่อตอนบ่าย หน้าตาขนมเจาะหูเป็นแบบนี้ฮะ อ่าประมาณนี้นะขนมเจาะหูเป็นกลมๆเหมือนโดนัท อืมค่อนข้างจะ แข็ง แข็งไม่ได้แบบแข็งโป๊กอ่ะหมายถึงว่ากัดแล้วมันรู้สึกว่าเออมันแข็งเคี้ยวต้องใช้ ต้องใช้แรงกดของกรามในการเคี้ยวในระดับหนึ่ง อืม เป็นขนมที่มันน่าจะทำจากการทอด เพราะว่ามันมีน้ำมันด้วย feel ขนมโก๋ เอ้ยไม่ใช่ขนมโก๋ ขนมที่เป็นกง กงกงขนมกงเออ feel เหมือนขนมกงไอ้ที่เป็นวงกลมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมข้างในอ่ะ ที่เขาชอบ คือถ้าเป็นงานแต่งแถวแถวชลบุรีระยองพวกเนี้ยเขาจะมีขนมกงอืมคนจีนชอบชอบทำขนมกง ในงานมงคลอืม งานแต่ง แต่ชิ้นนี้เพื่อความ หายข้องใจ อืม คือรสสัมผัสก็อร่อยดี ถ้าใครชอบขนมกงก็จะชอบขนมประเภทนี้โดยรวมไม่มีอะไรครับเป็นเป็นแป้งทอดรสชาติหวานๆแล้วก็ มีน้ำหนักในการกดของ ของฟันในระดับหนึ่ง อร่อยอยู่อร่อยอยู่ ถ้าถามผมผมชอบมากกว่าขนมแป้งอบเมื่อกี้ อันนี้ใช้ได้ขนมแป้งอบให้ผมผมให้คะแนนก็อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมไม่ได้ว่ามันไม่อร่อยนะมันก็อร่อยกินได้ แต่ถ้าถามความว้าวในรสชาติที่ผมรู้สึก ผมให้ห้าคะแนน ส่วนขนมอันเนี้ย ผมให้ หกจุดห้ากัน มันเหมาะคนที่แต่คนคนอ้วนๆเนี่ยผมไม่ควรกินเยอะเพราะว่าน้ำมันมันเยอะ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่กล้วยหรือเปล่านะบางบางคำมันมีกลิ่นเหมือนกล้วยเรืองๆขึ้นมานิดนึงแต่โดยรวมผมให้ หกจุดห้า อร่อยใช้ได้อยู่ อืมนั่นคือขนม เจาะหู นี่มาถึงคิวขนมคอเป็ด รสชาติจะเป็นยังไงมาลอง อุ้ยภรรยามัดมัดแม่นคลิปโป่งอะ อ่ะโอเคอันนี้คือผมหน้าของเจ้าขนมคอเป็ดนะฮะมันจะเป็น feel ประมาณนี้นะมันก็คล้ายๆคล้ายๆขนมถังไม่ใช่ขนมถังแตกคล้ายๆข้าวเกรียบว่าวอ่ะข้าวเกรียบว่าวชุบน้ำตาลเคลือบน้ำตาลประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองกินดูก่อน อ่ะมีความกรอบมาระดับหนึ่ง กลิ่นเหมือนแม็กกี้ เขาอาจจะไม่ได้ใส่หรอกแต่จมูกผมเพี้ยนไง มีกลิ่นเหมือนแม็กกี้ด้วยแต่ไม่ได้มีรสชาติเค็ม อืมอันที่บอก มันมีความคล้ายๆข้าวเกรียบว่าว เคลือบน้ำตาล มันจะเป็นหลายๆ feel รวมๆกันคือมันไม่ใช่ข้าวเกรียบว่าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันไม่ใช่ว่ากลิ่นเหมือนข้าวเกรียบว่าวที่เรากินนะ จริงๆมันคือกลิ่นน้ำตาลของเขาแหละคิดว่า แล้วมีกลิ่นแป้งนิดหน่อยหวานได้เรื่องเลยแหละเพราะว่าข้างนอกมัน มันมีความฉาบเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนนางเล็ดอ่ะ อืมที่อะไรนางเล็ดข้าวแตนที่เขาชอบเรียกกันอ่ะแล้วแต่คนจะเรียกนะเขาเรียกนางเล็ดข้าวแตนประมาณนั้น มันจะเป็นน้ำตาลปึกเคลือบอยู่ข้างนอกหวานหวานเจี๊ยบเลย คือโดยรวมเป็นคนกินหวานกลางๆไม่ใช่คนกินหวานจ๋า แต่อันนี้คือหวานจ๋า หวานเจี๊ยบคือสำหรับคนที่กินหวานกลางๆอย่างผมนะถือว่าหวานเจี๊ยบแต่สำหรับคนที่ชอบกินหวานอ่ะ ก็ถืออยู่ในว่าเพราะถือว่าอยู่ในหวานที่เป็นเลเวลที่ กินได้อืมคนคนคนที่ชอบกินหวานก็จะชอบ อือหือมันบอกไม่ถูกว่ากินประมาณไหน เพราะว่ามันไม่มีบัญญัติไตรยางศ์เทียบเคียงเลยในกลิ่นของตัวมันเนี้ย มันเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาจริงๆขนมคอเป็ด อืม อ่ะทีนี้มาถึงอันนี้ขนมดูขนมดูแกะดูก่อนนะ ขนมดูเขาบอกว่า อันนี้ไม่ใส่สารกันบูดด้วยอ่าถ้าเกิดแช่ตู้เย็นให้ วิธีการกินถ้ากรณีแช่ตู้เย็นอ่าให้เอาออกจากตู้เย็นมาให้มันนั่นก่อนแล้วค่อยกินหรือถ้าให้ feel อร่อยอร่อยก็ต้องให้มันอุ่นๆไปอุ่นไมโครเวฟอ่าขนมอันนี้ก็ ขนมอันนี้อาจจะมีอายุอยู่ได้ไม่นานนักอ่าเขาบอกว่าตั้งแต่หกวันนับแต่วันที่ส่งถ้าเกิดไม่ใส่ตู้เย็น แม้จะไม่แกะถุงนะอยู่ได้แค่หกวันแล้วก็ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณสิบวัน มันจะมีแป้งค่อนข้างเยอะเลยนะใต้ก้นก้นถุงอ่ะ มีแป้งพอสมควรไว้กันมันติด เพราะขนมดูดูท่าทางจะเหนียว เขาถึงแนะนำให้เข้าไมโครเวฟอ่ะนี่คือหน้าตาของขนมดูครับ เป็นแป้งคล้ายๆขนมโมจิคล้ายๆขนมโมจินี่แหละ มันก็จะมีแป้งหุ้มๆแล้วข้างในมันก็จะประมาณ สีน้ำตาลแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้ ถ้าเป็นคนอีสานจะเรียก ข้าวทิพย์ ที่เวลาเขามีงานบุญกันเขาจะไปกวนกายศาสตร์เออกายศาสตร์ข้าวทิพย์อืมแต่ว่ามันจะไม่ได้มี มันคือข้าว นั่นแหละน่าจะเป็นข้าวทิพย์แหละอืม เดี๋ยวก่อนกินเนื้อกันก่อนเผื่อนึกออก ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้ไปอุ่นๆ เพราะว่าถ้าอุ่นอ่ะมันจะเหนียวเป็นขนมโมจิเลย เพราะ feel หน้าตามันเหมือนขนมโมจิ เนี่ยเพราะ feel หน้าตาเหมือนขนมโมจิ ก็เลยถ้าเกิดอุ่นมันจะคงจะเหนียวเหนียวแบบยืดเลยอ่ะอืม
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
ไอขนม สีขาวๆขนมดูคุณบอกมันเหมือนรสชาติเหมือนอะไรนะ กายศาสตร์หรืออะไรนะ
เหมือนข้าวตังข้าวตู
ข้าวตูอืม รสชาติเหมือนข้าวตูไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆที่อยู่ในกล่อง ใช่ป่ะน้ำ
ที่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 เขาที่เขาทำใส่พิมพ์เหมือนถั่วอัดอ่ะ
อ่าอ่า อ่าโอเค
ที่เป็นสีน้ำตาลน้ำดำดำอ่ะ
อืมข้าวตู feel ประมาณข้าวตูอือฮึ
อืม อืม
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะเขาเขาเรียกข้าวตูประมาณข้าวตูข้าวตูเดี๋ยวผมจะขึ้น รูป insert ไว้แต่ละอย่างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป insert ไว้ให้ดูนะว่ามันเปรียบเทียบกันแล้วรสชาติมันคล้ายๆกับอะไรอ่า ก็ ประมาณนั้น เราถามว่าหวานไหม ก็หวาน แต่ไม่ไม่เท่าคอเป็ด คอเป็ดหวานเจี๊ยบ โอเคมาถึงปิดท้ายอะ นี่ก็มาถึงคิวของของชอบของครอบครัวนะฮะของเราเองนะฮะอ่าปลาสวรรค์สามรสนะ ก็อันนี้เขาแจ้งไว้ว่าอยู่ได้สิบห้าวัน นอกตู้เย็นแล้วก็ สิบถึงสิบห้า วันนอกตู้เย็นแล้วก็อยู่ในตู้เย็นได้ประมาณสองเดือน วิธีการกินให้ดีที่สุดก็คือเอาไปอุ่นไมโครเวฟหรือเอาไปจี่กระทะเทฟลอนมาให้มันรสชาติ อร่อยขึ้นให้มันร้อนขึ้นอุ่นขึ้นแน่นอนแหละอะไรที่มันอุ่นขึ้นร้อนขึ้น ไอน้ำมันมันเอยอ่าน้ำมันจากเครื่องเทศเอยมันจะระเหยแล้วมันจะมีความนุ่มของเนื้อ ของอาหารอ่ะมันมีความนุ่มมากขึ้นอ่าแต่เราไม่คนอย่างเรา กินที่ไหนก็ได้กินอะไรก็ได้ มา จะแด หน้าตาประมาณนี้ฮะก็ ใครที่เคยกินพวกปลาแผ่นหมูแผ่นหมูทุบก็รู้ๆกันอยู่ ว่ามันจะประมาณไหน แน่นอนฮะกลิ่นหอมมาแล้ว พริกไทยพริกไทยเม็ดนี่แหละมาเลย ลอยมาเลย หอมพริกไทยเจอจมูกนะฮะ อ่ะ ถ้าใครที่กินอาหารหรือคนเฒ่าคนแก่ มันจะพูดว่าการกินของคาวอ่ะหลังของหวานอ่ะมันจะทำให้คาว หรือการกินของหวานมันจะทำให้ของคาวมีความคาวปลาจะคาว ซึ่งเราสังเกตเห็นแล้วนะว่าผมกินของหวานมาตลอดทาง แล้วนี่คือเนื้อปลา เนื้อปลา ทำสามรสมีเครื่องเทศ แน่นอนมันต้องมีความคาวแต่อันนี้ไม่คาวครับ ทั้งนั้นที่กินของหวานมาแล้วนะ รสสัมผัสค่อนข้างนุ่ม เนื้อนุ่มมากครับ สัมผัสลิ้นนี่แบบสัมผัสฟันนี่ นุ่มอ่ะให้ว่านุ่ม มีหวานปลาแรมปลาแรมก็หวานแหละเพราะว่าเรากินของหวานมาเนาะ มีหวานปนเข้ามาอยู่ แต่รสสัมผัสดี ไม่มีกลิ่นคาวครับสำหรับใครที่ไม่กินปลา ไม่ชอบปลาผมบอกเลยว่าอันเนี้ยกินได้นะ เพราะมันไม่คาวเพราะกลิ่นพริกไทยมันค่อนข้างจะ หอมเครื่องเทศเขาหอม เขาทำถึงอ่ะเครื่องเครื่องเทศอ่ะ รสชาติดีเลย กินกับข้าวได้ กินเล่นก็ได้ เดี๋ยวผมลองคิดดูว่าผมจะเอาเจ้านี่ไปทำเมนูอะไร แปลกๆอ่าเอามาทำให้ดูกินกันดีกว่า อือฮึ อืม อีกสักชิ้นแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบการรีวิวไว้เท่านี้ ส่วนเรื่องของรสชาติอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นรสนิยมส่วนตัวเนาะเพราะว่ามันเป็นความชอบของผม ซึ่งชอบผมกับชอบคุณไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าจะรู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อยคุณต้องไปซื้อกินเองนะฮะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันอร่อยถูกใจคุณหรือไม่นะไม่ใช่ฟังผมอย่างเดียวอ่าผมอาจจะกินแล้วแบบหอมถ้ามันนัวมันอร่อยหรืออะไรให้ผมว่ามันไม่อร่อยก็มันก็อาจจะอร่อยคุณก็ได้ดังนั้น ดีที่สุดไปหาซื้อกินเองนะอุดหนุนพี่น้องชาวใต้เราด้วยโอเค ก็ขอตัวไป กิน นะก่อนนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยโอเค ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะฮะเดี๋ยว มาทำอะไรกินเดี๋ยวมารีวิวอะไรกันอีกเดี๋ยวว่ากันโอเควันนี้บ๊ายบายไปแล้วปิ้ว